กงกงฉีสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในรายการออฟฟิศไปเรื่อยนะคะ และนี่คือตรุษจีน EP 2 ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ให้พบกับความ
อมวยนี่ค่ะ
แบบว่าตั้งใจของดิฉันก่อนนะคะ สวยไหมคะทุกคนพิธีกรวันนี้บอกเลยว่า
แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศการเตรียมของไหว้ตรุษจีนนะคะ ฤกษ์ไหว้ของเรา
9:09 ตอนนี้นะคะ ทุกคนกำลังเร่งฝีเท้าและฝีมือในการขนย้ายของนะคะ บรรยากาศการขนของเป็นยังไง ไป ไปเลย ไปสิ ไป ไป ดูรู้เลยนะคะว่าใครหมวยกว่า และตอนนี้นะคะทุกคนเตรียมไปพบกับประธานของงานในวันนี้ก่อนที่จะเริ่มพิธีไหว้นะคะ ไปค่ะ นี่คือประธานของเรานะคะ ที่ยิ่งกว่าคุณทรายทะเลซีนะคะ วันนี้เขามาในลุคของชินแสค่ะ อาจารย์เป็นอาจารย์แบบว่า ตรวจฮวงจุ้ยบ้านประมาณนี้ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของประธานในพิธีกันก่อนนะคะ นัดกี่โมงคะ
8:30ครับ
นี่แหละค่ะ
แต่ผมนอนออฟฟิศนะครับ
แต่แล้วยังไงคะ <laughs> แล้ว
ก็ลดระยะเวลาการเดินทางไงก็เตรียมตัวมาแล้วไงว่าตื่นปุ๊บอาบน้ำทำอะไรเสร็จสรรพเลย
โอเค แบบนี้เขาเรียกว่าโกงนะคะทุกคน ไปค่ะ ใกล้จะเริ่มพิธีแล้วนะคะ และเราจะเริ่มพิธีใน 3 2 1 ติ้ง ตอนนี้นะคะเราก็จุดประทัดไปที่เรียบร้อยนะคะ ตกใจแตกตื่นกันไปหมดนะคะ นี่คือสภาพของแต่ละคนที่วิ่งหนีประทัดนะคะ ทุกคนนี่นะคะ คือตัวเลขนะคะ แจกให้กับทุกคนเลยที่ได้ดู vlog นี้นะคะ ใครดู vlog นี้ก็ขอให้เฮงๆนะคะรวยๆนะคะ กงฉี่ฟ้าไฉนะคะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะตรุษจีนนี้เราต้องปังค่ะปังตลอดปีนะคะ เดี๋ยวถ้าไปซื้องวดนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าถูกอ่ะไม่ได้เห็นหน้าใน vlog แล้วนะคะ ต่อไปนี้ 10 ล้านเจอกัน
ซินเจีย
ซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮวดไช้
ยู่อีซินนี่หัว
อนุญาตพูดคำว่าเฮงๆหน่อยค่ะ พูดคำว่าเฮงๆหน่อยค่ะ และนี่คือ ฟิลฟ้าฟิลเดย์แห่ง TTS นุชนภาฉายปีชานะคะ นี่ถือว่าเขาไม่ได้ใส่สีขาวมาทุกคนนี่คือสีเทานะ โอเค วันนี้ห้ามใส่สีขาวดำนะจ๊ะ นี่คืออะไรคะ
โจ๊กครับ
โจ๊ก แล้ววันนี้วันตรุษจีน กฎข้อห้ามคือ
ใครห้ามครับ
ห้ามกินโจ๊กนะครับ